ตามล่าหาแมงจิกุ่งครับ ถ้ามาก็ตังตะวันตกพุ้นน่ะ เห็นปะ
นี่เป็นตัวแม่
มันก็เอาก็ดักก็ ครับ ลุงตุ๋ยเป็นนักล่าจิกุ่ง เออ นี่ละ มันก็ให้ด้วย เดี๋ยว ที่ได้ก่อ
เจ๊
เนี่ย ตามไปดู ช่วงนี้แมงจิกุ่งนักเนาะ หน้าจิกุ่งครับ หน้าจิกุ่ง นี่ เจอหนึ่งขวยละ นี่ครับ ของแต๊ ของแต๊ เอาดักไว้เนาะ พูกเจ๊าเฮาก็มาใจ๊เนาะ เออ นี่มันดักก็ได้ก็ ขุดได้เลยก็ฮะ เลิกก็
ดักไว้
วิธีการดักจิกุ่ง โอ้ นี่ครับ บรรยากาศทั่วไปเนาะ อันนี้ครับ ใส่ไปเลย อันนี้
ยังพวกก็เก็บมัน
มันสุกเข้าไปแล้ว แล้ว สุกหมดเอกอะ
ถ้ามีสองตัวเข้าสองอันเลย
โอ้ แค่นี้เองครับ ง่าย
ๆ ถ้าเราใส่ข้ามคืน
ใส่ข้ามคืน
ใส่เดียวมันจะมันเข้าทีเดียว
ตามไปดูครับ นี่ แถวบริเวณรอบบ้านนี่ครับเนาะ จิกุ่งนัก ฮ้องจะว่าหมื่นหัวหมดอะ นี่ครับ นี่ ที่ดักจิกุ่ง ครับ นี่เป็นวิธีการของลุงตุ๋ยเนาะ เปิ้นชำนาญครับ <laughs> อุปกรณ์นี่แป๋งกันคนเดียวเนาะ แป๋งกันคนเดียวครับ สมัยก่อนเนี่ย โห ได้ขอบกจกเอาเนาะ ได้ขอบกเอาเสียมขุดเอานะ เดี๋ยวนี้สบายละ มีอุปกรณ์ละ เดือดร้อนครับ บ่ต้องไปขุด บ่ต้องไปหยังหื้อเปิ้นเดือดเนาะ
ลำเดียว
สามอันละ ได้สามอันละ อันนี้แม่นกะ หมูเนี่ย หมูเนี่ย แต่
หูมันนะ เออ หูมันบ่
มันมีขวย
ถ้ามีตั๋วนี้มันจะอั้นหู
<coughs> ถ้ามันมีขุยมันจะเป๋นขุยปกปากตางเข้าเนาะ เออ นี่ครับ นี่ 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 อันนี้ขวยตี้สี่แล้วครับ แมงป่อง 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 สกอร์เปียน ไปหมดละ ก็ต้องยุงนักเนาะ ยุงนัก ยุงนัก เออ นี่ครับ นี่ วิธีดักจิกุ่งแบบง่ายๆ ครับ บ่ต้องใจ๊ขอบกละ แต่ก่อนนะ ใจ๊ขอบกขุดอะ เปิ้นว่าเป๋นม่วงเป๋นม่างนี่เนาะ
มันสูงล็อกขนาดนั้นมัน เอาขวดดินมาอิดหน้าเนี่ย
นี่ครับ อุปกรณ์ดักจิกุ่ง ปี้น้องตี้อื่นเนาะ อาจจะบ่เกยหันเนาะ นี่ครับ มาโชว์วิธีก๋านดักจิกุ่งเนาะ นี่ ง่ายๆ ครับ เอาสายลาวไว้นี่เนาะ วันพูกเขาก็มาใจ๊ใหม่